อืม ฟืนมาแล้วพี่น้อง หลายครับ เพีย สองกอง สามกอง เพียกองนี้ใหญ่ก็ มีทุกขนาดเลย ยังสิพ่อนเบิดพี่น้องครับ นี่มือเสามามัดพ่อน ค้อนหรือพ่อนนี่ จะไม่งามๆนี่พี่น้องเห็นปะ ไม่จิกไม่แดงไม่ แก่ พี่น้องฝนมีดซะก่อน มีด เบิดคมเหรอ เดี๋ยวบ่มาสิ สอนวิธีฝนมีด ให้มันคม อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่ได้สองกล่องเลยนะฟันได้กล่องหนึ่งนะพี่น้องได้กล่อง มีเศร้าได้กล่องนี่ พุ่นอีกสองกล่องสามกล่องสองกล่องนี่ก็สิบ่ฟันหรอกครับ นี่ก็สิบ่ได้ฟันหรอกว่า มันเมียล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง อ้าวผมสิฝนมีด ให้เบิ่งในพี่น้องเด้อ มีดโตฟันฟืนพอขนาด น้ำหนักดีครับ ประมาณเจ็ดร้อยกรัม นี่ครับ หนักดีครับ ก่อนอื่นนะครับเอาหินนี่สองหน้านะครับหน้าละเอียดก็คือหน้านี้นะพี่น้อง นี่คือหน้าละเอียดของหินนะครับ แล้วก็หน้าหยาบนะครับ การฝนมีดนะใช้หน้าหยาบก่อนนะพี่น้องนะ นี่ รับหน้าหยาบโอ้ รับหน้าหยาบก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามานะครับมารับมีดนี่หินนี่ต้องไปเอาไปแช่น้ำไว้ต่ำกว่าสิบห้านาทีนะพี่น้อง ให้ความชื้นความเย็นนะครับผ่านเข้าไปก้อนหินนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นมันจะจับมีดดีครับชวดชวดชวดอ้าวพี่น้องมาดูกัน จะรับให้ดู ต้องระมัดระวังนะพี่น้องถ้าไม่ฝีมือก็อย่าทำ ห้ามลอกเลียนแบบนะ วิธีรับรับมีดนะมีดของคมเนี่ยจับอย่างนี้ก็ได้พี่น้องนะ เนี่ยจับอย่าให้ให้อย่างนี้นะ อย่าจับอย่างนี้นะผิดนะ จับอย่างนี้ ข้อต้องตึงนะทุกส่วนของร่างกายนะฮะ แล้วก็จุ่มลงไปนี่ อย่างนี้เลยนี่พี่น้อง ใส่เลย แต่ว่ามันไม่เรียบก็ระมัดระวังนะ อันตราย ต้องเช็ค โอเค นี่เลย อืม เป็นจังหวะนะพี่น้องนะ เป็นจังหวะกันเลยเนี่ย พอถึงปลายๆก็ ถี่เลย ประมาณนี้ไม่ใช่ว่า นะก็หาจังหวะของมีด นะช่วงนี้ก็ได้เนี่ย อืม นี่ครับ ข้อมือเนี่ยสอง สองข้อ ข้อมือที่กดมีดไว้ก็กดลงตรงนี้นะ พยายามอย่าให้มันลื่นใบมีดใบมีดนะ แล้วก็หินกับมือเนี่ยให้มันแน่นเกาะให้แน่นเลยว่างั้นเถอะ อย่าให้พลาดนะพี่น้องนะ ถ้าพลาดก็ โรงพยาบาลกันเลยนะพี่น้องนะ นี่ อืม อ่ะเอาหน้านี้ นี่ เอาหน้าหยาบก่อนนะพี่น้องนะ นี่ ใช้หน้าหยาบก่อนนะครับ น้องๆหนูๆก็เรียนรู้ได้นะ ครับ ทุกส่วนของข้อมือนะกดลงที่เดียวเลย ก็ระมัดระวังปลายมีดแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่กดนะครับไม่วางมีดเฉยๆนะครับเดี๋ยวมือก็เลื่อนไปใส่คมมีดแล้วก็ เลื่อนไหลซาซะเลยนะ กดไว้กับอะไรของแข็งแข็งนิ่งๆนะครับ ไม่ให้มันขยับ อย่างนี้ก็ก็แน่นแล้วครับน้ำหนักเยอะ ก็กดใบมีดลงไปเลยเนี่ยอะไรที่มันแบบ นิ่งๆครับอยู่ให้มันกับที่ มันก็ไม่ไม่เลื่อนแล้ว ข้อมือของเรานี่ก็กดใบมีดไว้ด้วย อย่าให้มีดขยับ นี่ครับ ให้ได้ตำแหน่งเหมาะๆแล้วก็ชวด ชวดเลย จะให้มันไปตำแหน่งไหนนี่ไม่ใช่ นี่ ไม่ใช่ว่า นี่ผิด ผิดนะ นี่ ต่อไปก็เป็นด้าน เนียน มีสองด้านก็เหมือน อ่ากล้องดิจิทัลทั่วไปนะครับก็มีโหมด โหมดหยาบ <laughs> หยาบหยาบโหมดเนียน โหมด นะครับโหมดนี้โหมดเนียนนะครับหรือว่า ฟังก์ชันนะประมาณนี้ เราก็ใช้ระบบประสาทของเราเนี่ยครับสั่งมัน สั่งใครละสั่งมันเออก็ขาดสั่งเราแหละ ว่าไปเรื่อย ต้องเข้าใจนะเวลาบอกมาคุยนี่คุยแบบ อนาคตกันเลย แบบคำคมนะพี่น้อง อืม ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ น้องๆหนูๆ <laughs> อันนี้บ่าววัดชำนาญแล้วครับ เคยอยู่กับมีดมาก่อนนะครับคือ เมื่อก่อนก็เคยแซะหญ้านะพี่น้องพี่น้องเคยแซะหญ้าไหม แซะหญ้านวลน้อย แซะหญ้าอ่า ญี่ปุ่น เคยทำมาหมดทุกอย่างแล้วงานนะพี่น้อง งานแบกหาม ปั้นจันยังเคยทำเลย ปั้นจันตอกเสาเข็มสะพานอ่ะ จิบจิบ เขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตพี่น้อง เราเคยทำอะไรแล้วก็มา สอนให้ให้ดูก่อนว่าอ่ะ ทำอะไรเป็นบ้าง แต่ละพศก็ไม่เหมือนกันนะพี่น้องนะ ก็ทำมาตั้งแต่นู้นนะพศสองห้าหนึ่งสี่อ่ะอู้นั้นช่วงเกิด <laughs> มาดูกันนะพี่น้องว่ามัน ได้ที่หรือยัง ผมคิดว่าได้เลยนะคมมากเลยเนี่ย ดูจากตาเปล่ารู้เลยนะครับว่า พี่น้องครับขออภัยนะ โอ้โหพี่น้องครับนี่ สากๆเลยครับเหมือนไม่แปรงฟันมาอาทิตย์หนึ่งอ่ะนี่ นี่ โอ้ อะมาทดสอบความแม่นยำกันเลย เอาน้ำออกไป น้ำก็มีประโยชน์นะพี่น้องเนี่ยลดลดต้นพริกเลยเนี่ย ตอนนี้พริกผมนี่ใบไม่ไม่กุดแล้วนะพี่น้องเนี่ย เริ่มเริ่มไม่งอละ คลิปที่ผมลงไป เอามาหินมาเก็บไว้ เอาไม้ขนาดไหนแห้งๆไหมหรือว่าไม่แห้งเอาไม้ระดับนี้ไหม มันจะขาดทีเดียวนะ พี่น้องดู ความคมของมีดที่เรารับ ตะกี้เนี่ยครับไม้แห้งนะพี่น้องนะเนี่ยไม้แห้งไม้จิกด้วยเนี่ยอ่าน ไม้จิก ไม้จิกคือว่าไม้หยาบ นี่ครับมันตัดยาก ผมจะทดสอบความคมของมีดเวลาตัดฟืนนะอย่าจะตัดอย่างนี้นะพี่น้องไม่ขาดนะ ต้องตัดต่ำองศาเฉียงแบบนี้ ประมาณนี้นะ เอาดูให้ดี เป็นยังไงพี่น้อง ครั้งเดียวไหม นี่ ครั้งเดียวนะครับเห็นแล้วนี่เก็บเลย เอาใหม่เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เชื่อ ว่ามีดมันคมขนาดไหน อ่าอันนี้ผิดนะเอาฟืนออกเอาไปถอดอย่างนี้ไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวมัน พังทลายนะอันนี้คือ บอกมาทดเอาทดสอบ ธรรมดาต้องเก็บทั้งบนมา อ่ะเอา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  เอาชิ้นนี้ก็แล้วกันอ่ะ พูดเป็นชิ้นก็แล้วกันเอาฟืนเป็นชิ้น เป็นอันนะ เฉียงเฉียงนะครับนี่ผมกะให้ ครั้งเดียวไหม อ่ะ วางตำแหน่งให้ดี เดี๋ยวกระเด็นใส่กล้องหน้ากล้องแตกนะ ผมว่าไม่ขาดนะพี่น้องครั้งเดียวแต่ว่ามันก็คมนะ พอไม้แห้งนี่ไม้แห้ง มันหนาเอา ครั้งเดียวนะพี่น้องเนี่ยเกือบขาดเลยนะ เนี่ย คมไม่คม มันได้สองครั้งนะ นี่ กำลังสวยเลย นะพี่น้อง คมไหม ถือว่าคมนะ สวัสดีครับผม นี่คือ คลิปมีประโยชน์ ลับมีดคมๆเราจะไปทำอะไรก่อนที่จะลับมีด เอาไว้ฟันฟืนไหมก็ว่าไป แต่ถ้าสองมือนี่ขาดเลยนะผมกลัวมันโดนหน้ากล้องนะพี่น้องผมผมเลยเอาไม่ขาด เอาพอประมาณกดข้อพอประมาณนะเดี๋ยวกระเด็นใส่กล้อง ก็คือคมนะพี่น้อง นี่ เปาะนะ แค่นี้นะครับวิธีหั่นฟืนนะครับหรือว่า ภาษาอีสานก็เรียกพ่อนฟืนนะพี่น้องนะอ๋อพี่น้องครับ เรียนรู้จากบ่าวมัสพาเพลินมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมพี่น้องครับ